เราเคยอยากรู้ไหมครับว่าไอ้น้ำดื่มหรือน้ำประปาของเราเนี่ย มันบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหน วันนี้ ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนั่นก็คือ ชริง มันอยู่ในกล่องอะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้ก็คือ Xiaomi Tds Water Quality Tester Pen โอ้โห ชื่อโคตรยาวเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าไอ้ค่า Tds เนี่ยมันคืออะไรนะ โอเค เรารู้กันแล้วใช่ไหมว่าไอ้ค่า Tds อ่ะมันคืออะไร คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูของที่ผมสั่งมาจาก Shopee เลยแล้วกันนะครับ นี่ มาส่งเรียบร้อยแล้ว ผมได้มาในราคา เก้าสิบ กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ยเรามาเปิดพร้อมกันเลยทีเดียว แต่แดนเนี่ยแกะออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแท่งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวดูกล่องข้างนอกกันก่อน Tds Meter นะครับตัวนี้ หน่วยวัดของเขาคือ พี พี เอ็ม นะ Water แค่ อ่า Water Water Quality Tester มาดูกันตรงนี้ น้ำหนัก ยี่สิบหก กรัม สามารถใช้ได้ที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส ใช้ถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ สอง ก้อนนะ แล้วก็วัดค่า Tds ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พี พี เอ็ม ค่า Error อยู่ที่บวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ วิธีวัดของเขา ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไป ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ ห้าร้อย นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เป็นแท่งปากกาแบบนี้นะครับ เอามันออกมา นี่จะเป็นแบบนี้เลย มีจอ แอล ซี ดี อยู่ข้างหน้า อย่างอื่นก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ดูซิอ่ะ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้เลย ตรงนี้น่าจะเป็นตรงวัด อืมนี่นี่นี่ เซ็นเซอร์ของเขาอยู่ตรงนี้ เราจะเอาตรงนี้จุ่มลงไปนะ แล้วก็วัดค่าตรงนี้ นี่คือผมเปิด เปิดก่อน มาแล้ว ตอนนี้เป็นศูนย์ พี พี เอ็ม เรายังไม่ได้วัดค่าใดๆ ตอนนี้ถ้าเปิดได้ไหม อืมปิด โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้ไปวัดค่าคุณภาพของน้ำกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ผมอ่ะได้เตรียมตัวอย่างทดลองน้ำสองแบบมาแล้วนะครับ น้ำในตัวอย่างที่หนึ่งก็คือน้ำดื่มบรรจุขวด น้ำในตัวอย่างที่สองก็คือน้ำประปาที่ผมเปิดจากก๊อกมาเลยนะ อันนี้ น้ำดื่มบรรจุขวด น้ำประปาที่ผมเปิดมาจากก๊อก เราจะมาวัดค่า TDS กัน ว่าค่าจะเกินมาตรฐาน ห้าร้อย พี พี เอ็ม ไหม ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าไม่เกิน ห้าร้อย พี พี เอ็ม ตามมาตรฐานของอย.ที่เขากำหนดไว้เนี่ย เราก็อนุมานได้ว่าน้ำชนิดนั้นน่ะยังปลอดภัยอยู่นะ แต่มันไม่สามารถวัดสารพิษได้นะครับ ไอตัว tester ตัวนี้ น้ำดื่มบรรจุขวด ค่า TDS อยู่ที่ สามร้อยห้า พี พี เอ็ม ก็ยังไม่ถึง น้ำดื่มบรรจุขวดอาจจะเป็นน้ำที่ผสมแร่ธาตุต่างๆเลยนะ ค่า พี พี เอ็ม เนี่ยก็เลยสูงนิดนึง อันต่อไปเป็นน้ำประปาเพียวๆเลยเปิดจากก๊อก เฮ้ย น้ำประปาเพียวๆได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มันหมายความว่าน้ำทั้งสองชนิดเนี่ยเราก็สามารถดื่มได้ทั้งคู่นะ คราวนี้ เดี๋ยวผมจะลองใช้น้ำที่เป็นน้ำดื่มนะ ตัวนี้นะ แล้วเติมสารละลายลงไป สารละลายของเราก็คือ ติ๊งๆ เกลือปรุงรส ดูซิว่าค่า พี พี เอ็ม จะขึ้นไหม เมื่อกี้ประมาณสามร้อยกว่าๆนะ ปึ๊บ อ่าตอนนี้ขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบสาม แล้ว หมายความว่าใกล้จะถึง ห้าร้อย พี พี เอ็ม แล้วนะ ถ้าเติมเกลือไปเยอะขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสารละลายเนี่ย ก็ ถ้าใกล้ถึง ห้าร้อย เราก็อย่าไปกินเลย ผมเชื่อว่ามัน มันไม่น่าที่จะได้มาตรฐานนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะหาตัว tester ลักษณะนี้มาวัดคุณภาพน้ำที่บ้าน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ อ่า Shopee เอาไว้นะครับ Xiaomi TDS Water Quality Tester Pen ครับ ใช้งานง่าย แค่เปิดจุกมา จุ่มก็สามารถใช้วัดได้แล้ว อ๋อ ตรงนี้จะเป็นที่เปลี่ยนฐานนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่แกะยากนิดนึง ฐานอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการรีวิวในวันนี้นะครับ